มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งแปด นะ วันนี้ก็ช้าอยู่ สิบห้า นาทีนะ น่าจะไม่ทัน ห้าหก ห้าหก ออกหนองมะเขือไป สี่ห้า นาทีแล้วนะ ห้าหก ถึงบัวใหญ่ก่อนอยู่แล้วแน่นอนครับ ฝนตกนะ ตกตลอดเลยนะ
โปรดทราบที่ที่สถานีเมืองพล ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่าน
ส่วนมากก็ลงเมืองพลหมดนะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าโล่งนะถ้าลงเมืองพล
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถท้องถิ่นเลขที่ สี่ หนึ่ง แปด ต้นทางจากสถานีหนองคาย ปลายทางสถานีนครราชสีมา ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สองจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วย ขอบคุณค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารสถานีและบนขบวนรถ ท่านใดฝ่าฝืนต้องมีโทษตามกฎหมาย ขอบคุณค่ะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดโดยไม่ทิ้งเศษสิ่งของลงบนพื้นชานชาลาหรือบนขบวนรถ โปรดทิ้งในที่รองรับ ขอบคุณค่ะ เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถวิ่งท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้
สี่หนึ่งแปด ก็ลงเยอะนะเมืองพล ผู้โดยสาร เมืองพลสงสัยเสาแดงนะ เพราะว่า เห็นรับกรฟอยู่นะเมื่อกี้